สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูตุ๊กตานะคะ จะมาสอนการบ้านเด็กๆ วันที่ 14 มกราคมค่ะ เด็กๆ เตรียมชีตการบ้านแล้วก็ดินสอ ถ้าใครเตรียมเสร็จแล้ว เราไปทำการบ้านกันเลยค่ะ แรกนะคะ นับภาพโยงเส้นไปหาตัวเลขที่เท่ากัน เรามาดูตัวเลขกันก่อนค่ะ ฝั่งนี้มีตัวเลขอะไรบ้าง เลข 3 เลข 5 เลข 4เรารู้จักตัวเลขกันแล้วใช่ไหมคะ เรามานับภาพแรกกันเลยดีกว่า ภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพร่มใช่ไหมคะ เด็กๆมาขีดนับพร้อมคุณตุ๊กตาเลยค่ะ 1 2 3 4 4 มีค่าเท่ากับ 4 เด็กๆโยงเส้นไปหาเลข 4 เลยค่ะ เลข 4 อยู่ไหนนะ ชึบเก่งมากค่ะ ต่อไปเรามานับภาพถ้วยไอศครีมกันนะคะ 1 2 3 3 มีค่าเท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ เด็กๆนับกับครูตุ๊กตาอีกรอบหนึ่งนะคะเอามาขีดนับพร้อมกันเลย 1 2 3 3 มีค่าเท่ากับ 3 เด็กๆโยงเส้นไปหาเลข 3 เลยค่ะ ต่อไป เด็กๆเห็นภาพกังหันลมไหมคะ เดี๋ยวเราจะนับภาพกังหันลมนะ ว่ามีกี่อัน เด็กๆขีดนับพร้อมคุณตุ๊กตาเลยค่ะ 1 2 3 4 5 5 มีค่าเท่ากับ 5 นะคะ เด็กๆจิ้มตรงจุดลากไปหาเลข 5 เลยค่ะ เรามาดูภาพ โจทย์ข้อต่อไปนะคะคำสั่งข้อต่อไปนะขอให้เด็กๆทำเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายวงกลม ภาพที่อยู่ข้างบน เด็กๆดูภาพค่ะ มีภาพอะไรบ้างนะ มีภาพโต๊ะ มีแก้วกาแฟ มีถังน้ำใช่ไหมคะคำสั่งก็ให้เด็กๆวงกลมภาพที่อยู่ข้างบน เด็กๆดูซิอะไรอยู่บนโต๊ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ แก้วกาแฟอยู่ข้างบน เด็กๆก็วงกลมเลย ข้อต่อไปเด็กๆเห็นไหมคะ เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายกากบาท คำสั่งให้เด็กๆกากบาทภาพที่อยู่ข้างล่าง เด็กๆมาดูภาพสิเหมือนกับภาพนี้เลยใช่ไหมคะ มีโต๊ะ มีแก้วกาแฟ มีถังน้ำคำสั่งเขาให้เด็กๆกากบาทภาพที่อยู่ข้างล่างอ้าวเด็กๆลองดูซิ อะไรอยู่ข้างล่างคะ ระหว่างแก้วกาแฟกับถังน้ำ ถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งจังเลย ถังน้ำอยู่ข้างล่างนะคะเด็กๆก็กากบาทเลยจิ้มลากลง จิ้มลากตัด ข้อต่อไปค่ะเด็กๆเด็กๆดูค่ะเขาให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาทอีกแล้วนะคะ กากบาทตัวพยัญชนะบอใบไม้ เด็กๆมาดูช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะคะว่ามีตัวพยัญชนะอะไรบ้างมาอ่านพร้อมคุณตุ๊กตาเลยค่ะ บอใบไม้ ปอปลาฝอฝา บอใบไม้ บอใบไม้ ฟอฟัน พอพาน ฝอฝา อ้าวเด็กๆอ่านครบทุกตัวแล้วใช่ไหมคะ มาดูที่ คำสั่งเขาให้กากบาทบอใบไม้ใช่ไหมคะ เรามาดูแถวแรกกันก่อนนะแถวบนเลยนะ ตัวไหนคือตัวพยัญชนะบอใบไม้ คุณตุ๊กตาเจอแล้วค่ะตัวแรกคุณตุ๊กตากากบาทเลยนะคะ จิ้มลากลง จิ้มลากตัด ดูแถวแรกค่ะ ตัวไหนนะบอใบไม้อีกคุณตุ๊กตาเจออีกตัวแล้วค่ะ จิ้มลากลงจิ้มลากตัด เรามาดูแถวล่างกันนะคะ จุ๊บคุณตุ๊กตาเจออีกแล้วบอใบไม้จิ้มลากลง จิ้มลากตัด ดูต่อไปค่ะ หมดหรือยังคะ หมดแล้วค่ะบอใบไม้เรากากบาทหมดแล้วเดี๋ยวเราไปทำข้อการบ้านหน้าต่อไปนะคะ เด็กๆคะมาดูคำสั่งต่อไปนะคะเขาให้เด็กๆกากบาทภาพตรงกับคำที่อ่าน เด็กๆมาดูภาพก่อนนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง ภาพถุง ภาพใบไม้ ภาพฟ้า เด็กๆรู้จักภาพแล้วใช่ไหมคะ เรามาอ่านคำอ่านกันเอานิ้วชี้เลยค่ะชี้ตามคุณครูเลยนะคะ มาอ่านตามคุณครูค่ะบอใบไม้ อีกรอบหนึ่งค่ะ บอใบไม้ เด็กๆรู้จักภาพแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้เด็กๆก็กากบาทภาพบอใบไม้ได้เลยค่ะ จิ้ม ลากลง จิ้ม ลากตัดเก่งมากค่ะ เรามาดูแถวต่อไปนะคะเด็กๆดูตามคุณตุ๊กตาเลยนะ ภาพปลา ต่อไปภาพโซ่ ภาพฟัน เรามาอ่านคำอ่านกันนะคะ เด็กๆอ่านตามครูตุ๊กตาเลยค่ะปอปลา อีกรอบหนึ่งค่ะ ปอปลา เมื่อกี้เราดูภาพไปแล้วใช่ไหมคะเรามากากบาทเลยเด็กๆเห็นหรือยังคะครูตุ๊กตาเห็นแล้วนะครูตุ๊กตากาเลยนะคะ จิ้ม ลากลง จิ้มลากตัด เก่งมากค่ะ เรามาดูภาพสุดท้ายกันนะแถวสุดท้ายกันนะคะว่ามีภาพอะไรบ้างภาพแรก เรือสำเภา ภาพที่สองภาพผึ้งภาพสุดท้ายภาพเรือ เรามาอ่านคำอ่านนะคะผอผึ้งเด็กๆอ่านตามครูตุ๊กตาอีกรอบนึงค่ะผอผึ้งผอผึ้งอยู่ไหนนะภาพผอผึ้งอยู่ไหนเด็กๆเด็กๆเห็นหรือยังคะ คุณตุ๊กตาเห็นแล้วนะคุณตุ๊กตาจะกากบาทผอผึ้งแล้วนะคะ จิ้ม ลากลง จิ้ม ลากตัด เก่งมากค่ะ ต่อไป เด็กๆคะเขาให้เด็กๆนะคะเขียนเส้นประภาษาอังกฤษตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็โยงเส้นไปหาคำศัพท์ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้าง เด็กๆอ่านตามครูตุ๊กตาเลยค่ะ T ตัวต่อไปค่ะเด็กๆ U ตัวต่อไป S เด็กๆคะเด็กๆรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูซิภาพคำศัพท์ภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างภาพแรก up ใช่ไหมคะภาพต่อไป star ภาพต่อไป tiger เด็กๆรู้จักภาพคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษกันหมดแล้วใช่ไหมคะ เรามาเขียนเส้นประตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกเลย เด็กๆจิ้มค่ะข้างบน ลากลง จิ้มข้างบนลากถอยหลัง อ่านตามค่ะ T เอ๊ะคำศัพท์ของตัว T คืออะไรนะเด็กๆคนไหนได้ ตอบเลยค่ะคุณตุ๊กตาเราฟังคำตอบอยู่นะคะ ถูกต้องค่ะ T for Tiger เด็กๆจิ้มลากเส้นไปหา Tiger เลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะเรามาเขียนเส้นประตัว U กันเด็กๆคะจิ้มข้างบนเลยนะคะค่อยๆเขียนลากลงมา โค้งลากขึ้น เอ๊ะเราเขียน ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว U เสร็จแล้วใช่ไหมคะ U คำศัพท์ภาพคำศัพท์ของตัว U คืออะไรนะ ติ๊กตักติ๊กตักคุณตุ๊กตาให้เด็กๆคิดค่ะ ถูกต้องค่ะ U เด็กๆลากไปหา up เลยค่ะ จิ้ม ลากไปหาคำศัพท์เลยนะคะ U for up เสร็จแล้วตัวสุดท้ายค่ะ ตัว S เด็กๆจิ้มข้างหลังเลยนะคะ เขียนตามเส้นปะเลย โค้งเด็กๆใจเย็นๆนะคะ ลากลงมา เสร็จแล้วค่ะS คำศัพท์ของตัว S คืออะไรนะ เด็กๆช่วยคุณลูกตาตอบหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะS for star เด็กๆโยงเส้นเลยค่ะ จิ้มที่จุดลากไปหา star เสร็จแล้วค่ะ การบ้านวันนี้เด็กๆคนไหนถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ